อ๋อ ปลากดเว้ยปลากด เออ โอ้ใหญ่โอ้เอาขึ้นยังไงดีวะโอ้ โอ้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 ไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยแล้ว พี่อยากกินแบบแซ่บๆอ่ะ สวยสวยพี่สวยยอดเลย ปล่อยนะครับผม
โอ้โห ย่างไปเลยนะครับ
นี่อันนี้เป็นเนื้อปลาดุกเรานะครับ สมสุดครับผม
กดอร่อยมากครับ สวย สุดยอด <laughs> ล่าวัดคัน สวัสดีครับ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 ผมท่านผู้ชม บรรยากาศเดิมๆนะถึงฤดูฝนนะผมก็จะพาทุกคนไปตกปลากดนะวันนี้ผมมากับน้องบอลนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหมายกันเลยนะเดี๋ยวผมจะแวะซื้อพวกผ้าที่จะเช็ดมือนะนิดๆหน่อยๆครับพวกเครื่องดื่ม พวกน้ำอะไรเงี้ยเพราะเรามาอยู่ตรงนั้นนานเลยแล้วตอนนี้เราถึงหมายนะทุกคนหมายเราก็จะเป็นแบบนี้นะ ทุกที่ผมว่าดำน้ำตรงนี้น้ำตรงนี้จะใสมากครับแล้วตอนผมดำน้ำลงไปทุกคน ผมเจอปลากดฮะเป็นแบบ หลายร้อยผมว่ามีเป็นพันตัวนะที่เนี่ยคือนอนเกลื่อนกลาดอยู่ ใต้พื้นสะพานเลยฮะก็มันจะลองเทสดูนะเกิดเราเห็นปลากดอยู่ที่ไหนอะแล้วเราตกที่นั่นอะมันจะกินหรือเปล่านะหรือว่ามันจะขึ้นน้ำไปที่ฝายที่จริงอะทุกทีผมจะตกอยู่ที่ฝายบนนู่นนะครับทุกคน คือตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสะพานที่สองรองจากฝายนะฝายอยู่บนนู่นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีฝายอีกทีก็อยู่ข้างล่างนี้ แต่ทั้งสองที่นี่ไม่ห่างนะถ้าเกิดผมเดินไปเนี่ยอีกประมาณ100 เมตรนี่คือถึงฝายละ แล้วก็ ตรงนู้นไปประมาณ500 เมตรนะฮะก็จะเจอฝายอีกฝายหนึ่งที่ผมตกประจำเลยแต่คราวนี้ผมจะมาลองอยู่ตรงเนี้ยเพราะเห็นปลากดตรงเนี้ยเยอะมาก ลุ้นดูก่อนถ้าเกิดไม่กินนะผมก็จะใช้อยู่บนฝายนั่นแหละ โอเคทุกคนตอนนี้ผมลองหย่อนเหยื่อแรกนะแต่ก็ยังเงียบๆนะฮะตอนนี้ผมใส่ไปไส้เดือนนะตัวนี้ ไส้เดือน F นะครับแต่คันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อเหม็น ก็อาจจะเข้านะ เดี๋ยวลองดู ไม่รู้มันจะมีตัวหรือเปล่ากลัวมันจะขึ้นมาบนฝายนะทุกคน วันนี้ผมมา2คันนะฮะลงไปแล้ว ทั้ง2คันเลยคันหนึ่งเป็นเหยื่อเหม็นคันหนึ่งเป็นไส้เดือนนะแต่ก็ยังเงียบอยู่นะไปประมาณ5 นาทีแล้วไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า แต่ต้องหากันดูว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ผมลองแต่ ชิดเลน ด้านข้างชิดตลิ่งนะครับแล้วก็ อีกคันหนึ่งก็จะอยู่ตรงกลางน้ำนะ ก็ยังหาที่อยู่มันก่อนนะครับว่าตอนนี้ปลากดมันอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงจุดที่เดี๋ยวรถมานะแป๊บหนึ่ง จะอยู่ตรงจุดที่อยู่ที่ตอหม้อหรือเปล่าหรือจะจุด ที่อยู่ข้างๆริมน้ำไหลเอื่อยๆนะ น้องบอลก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ร้อน <laughs> โคตรร้อนอ่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีน้ำบ้วนๆเนี่ยผมก็ลองทิ้งเหยื่อลงไปตรงที่น้ำจุดที่น้ำวนๆเนี่ยนะ สักครึ่งชั่วโมงครับถ้าไม่ดีเราจะย้ายที่แล้ว ไม่มีอาการเลยทุกคนเราย้ายนะร้อนด้วยนะไปหาที่ร่มๆดีกว่าเป็นนั่งแบบชิวๆเอาบรรยากาศดีกว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะตกปลาร้อนเกิน ตอนนี้เราย้ายหมายมานะก็จะเป็นหมายเดิมที่ผมมาทุกทีเลยทีนี้เสียงดังเนี่ยเพราะเราอยู่ที่ฝายนะครับทุกคนนี่อยู่ตรงนี้ ฝายที่นี่ ทุกปีผมต้องมาแล้วก็ทุกคนจะชอบที่นี่มากเลยครับผมมาที่ที่ไหลยอดวิวมันดีจริงๆเลยเดี๋ยวตกข้างๆนี่กันเนาะได้ครับ
ตรงไหนก็ได้
ครับผม
นี่ครับมันถ้าเป็นโคก็มูนะ
มันน่าจะมีแล้วก็ เนี่ยทุกคนผมจะตกแถวนี้แหละ อ้าวทุกคนโดนแล้วนะฮะไม่ใช่ปลากดนะครับผม ปลาดุก เข้าคอครับผม ปลาดุก ปรากฏว่าเป็นปลาดุก ตายแล้วเข้าคอ รอบแรกหลุดนะฮะ ได้รอบสอง สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่สองนะเมื่อวาน ได้ตัวนิดเดียวเองเพราะว่าน้ำยังมาใหม่นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่สามที่น้ำมานะแต่ว่าผมมาตกวันที่สอง นะทุกคนดูนะฮะวันนี้มีคนแอบตามผมมานะครับผม
วันนี้โดนเชือดเหมือนวันนั้นหรือเปล่านะครับ ที่ไปดำยิงปลานะครับผม
<laughs>
ถ้าโดนเชือดผมก็ น่าจะกลับคืนนี้เลยครับ
มันเชื่ออะไร โอเควันนี้เรามาตกปลากดกันนะซ้ำหมายเดิมนะจากเมื่อวาน มาลุยกันเลย วันนี้ต้องได้ตัวนะเพราะวันนี้เรารู้แล้วมันกินอะไรนะเมื่อคืนมันกินไส้เดือนทุกคน ผมได้ปลากด หลายตัวอยู่นะเมื่อคืนได้ปลากด กับปลาแกะขี้หมูแล้วก็ปลาดุกนะได้เยอะเลย เดี๋ยวอาจจะมาทำกับข้าววันนี้นะเดี๋ยวเราเริ่มตกกันก่อน มาใส่ไส้เดือนกันนะ เดือนก็เหมือนเดิมไส้เดือน AS นะครับผม ไหนย่ะ อือหือติดแล้วครับ เฮ้ เฮ้ แตกกันนะครับท้องล่าวัดคัน
เฮ้แปะเนี่ยปาเก็ตครับพี่
เกิดขี้หมูครับ โอ้ปลากดไว้ปลากด ปลากดครับผมปลากด
เฮ้ย สวยครับผม หนึ่งแต้มสองแต้มสองแต้ม
โอ้สองแต้มเลยอ่ะ
สองแต้มแล้ว
สองตัวนะฮะวันนี้
โอ้โห
กินไส้เดือนทุกคน
นี่ครับผม
ปลากดปลากดฮะ
เอ้ย
โอ้ใหญ่โอ้เอาขึ้นยังไงดีวะโอ้
ทัดได้อีกแล้วทุกคน
โอ้ใหญ่เลยครับ
โอ้ โหปลาดุก
โอ้
โอ้ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ใหญ่
ปลาดุกปลาดุก
มีที่เขาขึ้นน่ะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห
เอาขึ้นไงดีพี่ฮัท
เอาจับสายครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวจับกันเถอะ
เชี่ย
โอ้
เฮ้ย โคตรใหญ่
ปลาดุกปลาดุก
แตกอีกแล้วปลาดุก
รัสเซีย
ได้ปลาดุกใหญ่อีกแล้วครับผม ตัวที่3ของผมนะวันนี้เมื่อวานก็ได้นะปลาดุก
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไซส์ใหญ่เลย ไอ้ยา เห็นเป็นตัวแล้วนะ เอ๊ะ ปลาดุกอีกแล้วทุกคน
ปลาดุกเล็กครับผม โอ้ นี่เลย
4แล้วฮะ
สี่แล้ว
เนี่ยเป็นไงบ้างทุกคนสุดยอดนะฮะวันนี้ผม <laughs> ได้ปลาอยู่คนเดียวนะ <laughs> เฮ้ยได้หลายตัวแล้วผมได้ประมาณ4แล้วนะ4จะดุดไป2ตัวนะไม่ได้ มันกินแปลกๆในช่วงหลังคือมันกินเหมือนกินนิดเดียวอ่ะติดปากนิดเดียวโอ้เลยครับผม โอ้โห ไม่ดึงครั้งเดียวครับ ดึงแล้วไม่ติดอ่ะชอบดึงแล้วหมกไม่รู้เป็นไร โอ้ดึงเกือบหมดเหยื่อเกือบหลุดหมด เอาโดนอีกแล้วครับเอาแล้วครับผม แล้วครับผม
พี่ชาติโดนอีกแล้วอ่ะ ปลาดุก
มาดูอีกแล้วทุกคน
ปลาดุกเล็กครับผม
ได้ปลาดุกอีกตัวครับผมทุกคน
มีนอกอยู่นะมีนอกด้วยนะ
ปลาที่ได้นะฮะ โอ้ยปลาดุกตัวใหญ่เลย
น่าจะติดใจมันกับพ่อปลาดุกอ่ะ
ปลาดุกตัวใหญ่นะปลากดก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนโอ้ย ปักมือ
เจ็บป่ะ
ใจ มือเนี้ย
โดนละ
ไม่เจ็บ เสียวมันปักมือทุกคนมันมีเงี้ยงนะ ก็เมื่อกี้น่าจะได้เห็นแล้วว่าปลากดก็ ไซส์พอได้นะแต่ยังได้แค่ตัวเดียวนะแต่วันนี้ก็ ถ้ายังไม่ได้อีกนะจะทำกับข้าวไม่พอเดี๋ยวไปเอาที่บ้านเมื่อวานนี้แช่ตู้เย็นมายังไม่ได้ทำนะ นี่ บรรยากาศก็ ดีมากเลยอากาศดีนะวันนี้ แสงแดดก็ ดีมากเลย
ผมยังไม่แตกเลยครับ
ยังไม่แตกเลยครับผม
วันนี้มาถิ่นล่าวัดคัน อย่างนี้แหละฮะ ครับโอ้ ไปครับของใครครับของทิวครับ มันโฉบมานะทิว โอ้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทิวทิวทิวหน่อยทิวทิว
ปล่อยแล้วผมไม่ใช่ ไงวะ
โอ้ ระวังไปไหนหน่อยหน่อยโอ้โห พอดีเลยอ่ะทุกคน
โอ้โห
โอ้ มันโฉบเอาอ่ะ
เย้ปากกด
ปรากฏครับผม
ปรากฏครับผม
โอ้ยสวยงามเลยเนี่ย
กำลังคุยอยู่ <laughs> กินต่อหน้าต่อตาเลย
นี่เนี่ย
มันรุดจากคิวไป
มันกินโอโหมไงแล้วไปกินโอพี่
ใช่มันโฉบวงทิวมาแล้วก็มาโฉบผมต่อนะ
โอ้โห ไม่มีดวงจริงๆครับผมวันนี้ สวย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 เลยพี่ ถ้าซ้ายนี่หันในแบบตอนยิงแปะนี่ปล่อยเนี่ย
ไม่ยิงไงไม่ยิง เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำเหยื่ออ่อยนะต้องอ่อยก่อน ปลากดถึงจะเข้าดีกว่านี้นะตอนนี้คือปลากดมันแค่แวะผ่านมาเป็นตัว มันไม่มาเป็นฝูงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีอ่อยผมใช้โครงไก่กับมันหมูนะฮะมันหมูสดเลย โอเคผมก็จะใช้เป็นนะฮะโครงไก่
ว้าว อ๋อโครงไก่
กับมันหมูอะ จริงๆอ่ะอย่างเหยื่อเหม็นพวกนี้นะฮะมันก็เป็นทำจากพวกนี้เหมือนกันทำจากมันหมูนี่แหละฮะ
อืม
มันสัตว์นะเอามาหมักจนมันเหม็นนะแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ชอบกินเหม็น ทั้งหมดหรอกครับชอบกินสดๆนี่แหละผมก็จะอย่างนี้แหละใส่เข้าไป
อ๋อ แล้วมันก็จะมาตอม
ใช่
เนี่ยเป็นเหมือนกันบ่มอาหารเนาะ
เย้
นะฮะหมักลงไป
นี่
นี่ครับผมจะหาหินขอหินก้อนนั้นได้ไหมครับ
จัดไป
อย่างเงี้ยมันจะกินไม่ได้ด้วยตะข่ายมันถี่ๆนะ
อ๋อใช่ใช่พี่
โอเค
อ๋อมัน
เสร็จปุ๊บ
ต้องผสมเป็นสักอย่างเลยครับพี่
ใช่ไม่ผสมอะไรสักอย่างแล้วเราก็มัด
อ๋อ เนี่ย
ขอเชือกนะครับ ไปเชือกอีกได้
นะ ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อความมันและบันเทิงของคืนนี้
บันเทิงแน่นอน 100%
ได้ข่าวว่าของคุณก็ยังไม่เหน็บไม่หนอบใช่ไหมครับ
ไม่แนบอะไรสักอย่างเลยครับ
โอ้มืดฝนแม่มแล้ว
โอ้โห
เอา
โอเคหย่อนตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย
หามุมหย่อนนี้ดีอ่ะ
อ่ะ พี่หย่อนตรงไหน
ตรงหัวมุมนี่ครับ
อ้าวหัวมุมหัวมุม หย่อนลงไปประมาณนี้ ว้าว
โอเคประมาณนี้เลย
เราต้องมัดไว้ไหม
มัดครับ
เนี่ย
แสนก็ลอย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไอ้ ประหลาด ทุกคนได้ประหลาดนะฮะ อ๋อมันกินหายกินหายไม่รู้อะไรนะคือประหลาดนี่เองทุกคน ประหลาด
ประหลาดนะเลยวะ
มันกินแบบงงๆเลยทุกคนมันหลุดไปหลายทีแล้วผมเจอแล้วมันคือประหลาดนี่เอง ของน้องไก่นะฮะตัวแรกมาปลาอะไร
ปรากฏปรากฏ
โอ้ยกินเหยื่อเหม็นแล้ว
เฮ้ย
ดุเดือดพอสมควรนะฮะก็ได้กันไปคนละตัว2ตัวแต่ผมได้เยอะมากผมได้7-8ตัวละมันมากครับวันนี้ตอนนี้ผมยังดูเบ็ดตลอดเวลานะว่าตอนนี้มันใกล้มืดแล้วแล้วก็ปลาเริ่มเข้าฮะ คือดึงตลอดเลย นะปันดิ ทันก็ได้ตัวไม่ทันก็ไม่ได้ตัวนะวัดตลอด ลุ้นมาก <laughs> ทันนะผมตอนนี้ผมมานั่งตกตรงน้ำวนน้ำมันหมุนวนตรงนี้นะวนไปที่หน้าฝายโอ้ดูดูดูโอ้โหทุกคน มันกินทีแบบ <laughs> หัวใจจะวาย เอาไม่ทันนะผมลุ้นอีกสักตัวสองตัวไปดูน้องทิวทำอาหารนะตอนนี้คือปลาที่เราได้นะเริ่มเอาไปทำกับข้าวแล้วทุกคน นี่ครับผม ต้องถือข้ามือนะฮะถึงจะได้ตัวครับผม นี่ จัดหนักจัดเต็มฮะทุกคน
โมงนะครับเวลาก็ ตอนนี้นะครับช่องเรือนะครับ ไปใกล้ ได้
คนมาอีกแล้ว กินเรื่อยๆฮะ มาเยอะมาก โอ้
ทำฟิวบรรยากาศ
น้ำหมักผมเนี่ย <laughs> เหยื่อเดิมเลยใช้น้ำหมักกระตุ้นนะฮะ
พี่อยากกินแบบแซ่บๆอ่ะ
คืออะไรครับ สรุปจะทำอะไร
ผัด ผักกาดใส่ พริกลาบ ผัดผักกาดพริกลาบแล้วก็มีหมูด้วยครับผมมีหมูแล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็เรามีไอ้คะน้าด้วยเดี๋ยวผม กึดแกกึดออกแก้นี้อยู่เดี๋ยวผมก็กึดในเมนู
แล้วปลาครับปลาทำอะไร
เดี๋ยวเมนูแปรดังไฟแล้วนะ
<laughs> สรุป
เดี๋ยวค่อยแหวกกันครับเมนูแปร
เราจะย่างปลาใช่ไหม
แต่เมนูแปรผมมีในใจอยู่ไง
อ่าฮะ
แต่แน่จะต้องมากินด้วยกันพรุ่งนี้เช้าไป
ไปวันนี้แหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราอยู่ตั้งแคมป์กันอยู่ที่นี่นะฮะริมแม่น้ำลี้ ก็ดูบรรยากาศด้านหลัง คือมันสวยมากอะ
สวยสวยพี่สวยยอดเลย
อยากให้เห็นมุมโดรนจริงๆนะปลากินเหรอครับ
มาอยู่ที่บ้านผมก็กินบ่อยเหมือนกันครับผม พี่ไก่ได้ปลาผม
โอ้โอ้โห ปลากดใหญ่
ดีครับผม
เนี่ยกว่าจะแตกไอ้ตัวที่สองก็เอาโอ้ยใหญ่นะใหญ่ <laughs> มืดแล้วทุกคนปลาก็ได้เยอะนะกินกลับบ้านไปบ้านอยู่ใกล้ๆนี่เนาะก็ไปเอาแตะย่างด้วยแต่ผมย่างปลากดด้วย
ได้เลยพี่ได้เลย
เอาเกลือเอาแตะมาให้อ่ะเดี๋ยวเราย่างกันนะเอาไก่ย่างให้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม แสงไม่มีแล้วครับ
มืดนิดหนึ่งไม่เป็นไร
มืดนิดนึง
ตัวนะครับนี่ผมทำปลาแล้วนะเดี๋ยวก็จะ
โอ้มีไข่ด้วย
ใช่เดี๋ยวเราจะย่างเลยปลากดก็ได้พอสมควร เฮ้ย ย่างไปเลยนะครับแล้วมาโรยเกลือทีหลัง
เอ้ยหอมวะ
ยังใจเย็น
ยัง
แคลหรือเปล่า
อ่ะเรียบร้อยครับน้องไก่ต่อไปก็น้องไก่ย่างต่อ
ได้ครับมา
พอยัง
เลย
พอแล้วเยอะไปแล้วเดี๋ยวเค็มไป
นี่อันนี้เป็นเนื้อปลาดุกเรานะครับพี่ชัด ที่เราซอยเมื่อกี้ ผมซอยเมื่อกี้อ่ะ
บรรยากาศดีจริงๆทำกับข้าวหลังรถนะฮะ
บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆ
มีความสุขจริงๆเลยผมอยากส่งความสุขแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะการที่เรามาออกข้างนอกมาอยู่ที่แค้มป์หรือว่ามาตกปลาแบบนี้แหละ
ธรรมชาติ ใช่ครับ
มันถือว่าเป็นการผ่อนคลายที่ดีมากๆนะ
เป็นอะไรที่แบบเรามีความสุขไปกับมันนะครับผม
ฮะทิ้งอะไรไว้ก่อนวันนี้เรามาพักผ่อนตกปลาแล้วก็ทำกับข้าวกินด้วยกันนะ
ไม่ต้องไป ใช่ใช่ เราไม่ต้องไปซีเรียส
กับ บรรยากาศมิตรภาพแบบนี้ครับผม
ใช่แล้วไม่ชัดใช่เลย
มิตรภาพที่เรา
คู่ครวน
ฝนตก
ปลากดน่ากินมากครับทุกคน
ผมเทพย่างปลาอยู่แล้วครับ ไม่ให้เอามาไหม้เกิน ไม่งั้นไม่อร่อย
ฝีมือน้องไก่นะ
ฮ้อน
ฮ้อนนะ เป็นใจหรอก ปลายังวะ
โอ้ปลากดครับผม
โอ้โหปลาติดตั้งนานไม่รู้ ปลากดครับ
เป็นอาหารพอดี
จะเปลี่ยนดันรู้ว่าติดนะจริงมันติดตั้งนานถ้าไม่รู้กลืนไปในคอแล้วมั้ง ทุกคนตอนนี้ลงก็กินลงก็กินนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายมันมืดแล้วนะทุกคน สนุกดีปลากินตลอดเลยวันนี้ปลาเข้านะแต่เมื่อวานนี้มาในปลาไม่ค่อยเข้าแต่วันนี้เข้าจัดมาก ได้เยอะเลย
นะแล้วก็มี
มากๆเลยครับ
ข้าวสวย
อันนี้อะไรวะ หางปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกครับผม หัวอยู่ที่นู่นครับ
กะเพราปลาดุกไร้การจริงด้วย อร่อยมาก ฝีมือน้องทิวนะอันนี้ปลาดุกมาทำนะครับคือเอาก้างหมดแล้ว
ใช่ครับผม
เราเอาก้างหมดเลย
เอาก้างออกเดี๋ยวเนื้อครับผม สองสุดครับผม
อร่อยมาก ฟินอ่ะ เป็นคนไม่ชอบกินผัดกะเพรานะวันนี้อร่อยจริง
เริ่มบอกเลยว่า ผมเพิ่งค้นพบไง กดปรากฏครั้งนะพี่ตัวไม่ย่อย
กดอร่อยมากฮะ ย่างมันก็ อร่อยจริง กินข้าว
ข้าวมาก คุณครับ
เสุดยอด
ถือว่าผ่านไหมครับพี่ชาติ
สุดยอดครับ
ผ่านไหมครับ
ผ่านอร่อยมากอร่อยมาก
นะ สองผ่านแล้วครับผมทุกคนอย่าลืมมาไปลองทำดูครับผม ง่ายๆสไตล์ที่เวมิกซีครับผมไปกินข้าวด้วยกันทุกคน
นี่คือปลากดนะฮะ เนื้อหางปลากด
ปีนี้นะน้องได้กินแล้วเว้ยปลากดบะ
อร่อยจริงนะ ยอด เข้าเกลือมาก ปลาก็กินตลอดทุกคน นั่งอยู่นี่ปลากินนี่ต้อง
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see.